หลังจากพันเสร็จ หนึ่งสองแล้วก็มา ขอดตัวต้นมัน เผื่อไปวางรวมแล้วมันจะหลง ก็ขอดไว้ ขอดให้มันเป็นปม นี่เราก็สอดลงไป ไม่เป็นไร มัด มัด คีบขึ้นมาอย่าให้มันทับสายตรงนี้ มัด มัดนี่ต้องพันสองรอบให้มัดลงไป ได้มันจะไม่คืนตัว ถ้ามัดรอบเดียว ได้มันจะ ขาดมันจะมันจะหลุดออกมามันจะคืนตัวออกมา แล้วก็ตัด แล้วก็มัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขี่ยขึ้นมาเลย ถึงหนึ่งนาที สองนาที พันลงสองรอบ มัดแล้วมันจะอยู่เลย ถ้ารอบเดียวมันจะคลายตัวออกมา ทำคลิปทีละ หนึ่งนาทีสองนาทีมันจะได้ไม่งงถ้าทำคลิปยาวๆ ไปทีเดียวเราไปดูนานๆมันจะทำให้งง เพราะพันมอเตอร์มันต้องใช้ความจำอยู่ จะทำคลิปยาวๆก็ได้แต่มันจะทำให้งง ถ้าเราดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่งง มันก็ไม่ยากและไม่ง่าย การพันมอเตอร์
สามแล้วนะ
อืมเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อย